วันนี้ผมมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จากชิ้นที่แล้วนะครับ ที่ผมนำเสนอระเบิดดึงกว้างแบบบีบีกันไปใช้ในเกม วันนี้ผมมีของเล่นมาใหม่ครับ เป็นระเบิดควันนะครับ สามารถใช้ในได้ทุกพื้นที่โดยไม่ต้องพกไฟแช็กนะฮะมีสีหลายสีนะครับ มีเหลืองขาว น้ำเงินแดงนะฮะวิธีใช้ครับง่ายดายเหมือนเดิมไม่ต้องพกไฟแช็กเพียงแค่ท่านดึงนะฮะดึงห่วง ถึงเวลาดึงเวลาดึงฮะดึงออกให้ลักษณะตรงๆนะครับ ดึงแล้วควันก็จะขึ้นนะครับใช้งานง่ายฮะ
เอาแล้ว เอาแล้วทีนี้หมดเวลาลง
ไอ้นี่ที่เฮลิคอปเตอร์โยน
หมดแล้วเหรอ
โยนแล้วเฮลิคอปเตอร์ลงมาใช่ไหม
ไอ้ที่โอ้โหเต็มเต็มหน้าเลย
เห็นไหมครับสุดยอดไหมครับโอ้โหเดบิวต์เลยครับเดินเข้าไป
เออพี่ยศ พี่ยศไอ้ที่ว่าก็อดซิลล่านะที่ว่าติดตรงขาน่ะ
เห็นไหมฮะลงทุนมากครับ
ก็อดซิลล่า
เฮ้ยลูกปืนร้อยเมตร
จ่ายโอเคครับ
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เป็นไงครับไม่ธรรมดานะฮะใช้งานได้ครับใช้ง่ายนะครับ
ไอ้ที่ว่าเวลากระโดด
ติดตามได้จากในเพจ
ไอ้ต้นไอ Lone Survivor ไอ้ที่ว่ากระโดด
ระเบิดบีบีกันนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ